สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สมศักดิ์เจียมฉุนทหารบุกถ่ายรูปบ้านแม่ ถามคสช.ไปรบกวนคนแก่วัย 92 ทำไม เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 58 นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ลี้ภัยต่างประเทศ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ผมเพิ่งได้ข้อความนี้จากครอบครัวทางเมืองไทย แม่โทรมาบอกว่ามีทหาร 4 คนขี่มอเตอร์ไซค์ 2 คัน มาหน้าบ้านแล้วมีคนหนึ่งถ่ายรูปในบ้าน แม่ถามว่ามาหาใคร ก็ไม่พูดอะไร ถ่ายแล้วไป ถามก็ไม่พูด ความจริงผมเพิ่งตื่นไม่นาน และตอนนี้เวลาผมก็เพิ่งตี 4 เศษ เมื่อคืนนอนดึกปกติตื่นเร็วกว่านี้ แต่อ่านแล้วโกรธมาก แวบหนึ่งนึกอยากจะเขียนด่าอะไรแรงๆหยาบๆคายๆ แต่เป็นโชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้ แม่เองเลี้ยงผมมาชนิดที่ทำให้ผมและพี่น้องทุกคนพูดคำด่าหยาบๆคายๆไม่เป็นเสียด้วย จึงขอถามคสช.อย่างสุภาพดังนี้ พวกคุณจะไปทำอาจจะไปบ้านแม่ทำไมอีกไม่ทราบ จนป่านนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าผมอยู่ประเทศไหนอยากเจอก็ตีตั๋วเครื่องบินมา แล้วบ้านแม่น่ะ แม้แต่ตอนผมอยู่เมืองไทย ก็ไม่ได้อยู่บ้านแม่กว่า 20 ปีแล้ว คนแก่อายุ 92-93 พวกคุณจะไปรบกวนเขาทำเพื่ออะไร